สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนสมองสวรรค์ครับเมื่อนี้ ป้าพ่อแม่เอ้ยน้องผู้ใหญ่ได้งวดไปเลี้ยงหางวดไปเลี้ยงครับหาบ้านได้พ่อซอกบ้านเห็นครับนี่เมื่อนี้พามาเบิ่งเอาอยู่ที่สปายฟาร์ม
ค่ะ
ครับพิกัดบ้านหนองกุงตำบลหนองกุง อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องเห็นแล้วอยากได้ด้วยครับต่อจากนี้ไปเบอร์ขึ้นไปให้เนาะครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
หรืออยากมาเบิ่งมาเล่นน้ำกับมาเนาะ
มาได้ค่ะ
ที่อยู่แกงไว้ข้างต้นนี่ครับวันนี้น้องหวานพาเบิ่ง ทั้งหมดจักตัวน้องหวานมื้อนี้
ทั้งเบิร์ดประมาณ11เบอร์ค่ะประมาณ 10ก็เบอร์ได้ค่ะ
11 เบอร์ 10กว่าเบอร์เนาะ
แม่นค่ะเพอทายสองหม่องค่ะมัน
ทายมองนี้มองแรกอยู่หน้าเนาะ
แม่นค่ะ
วันนี้รอบต่อไปไปทานที่สวนต่อ
แม่นค่ะ
อ่ะพี่น้องครับการรับประกันน้องหวาน
รับประกันค่าทกค่าถอนมดลูกออกนี่รับให้เดือนหนึ่งค่ะ
1 เดือน
แม่นค่ะงัวทองนี่ก็รับประกันค่ะแล้วพี่น้องได้ไปนี่ให้ตรวจภายใน1 อาทิตย์เด้อค่ะ เพื่อความชัวร์ค่ะ แม่นค่ะถ้าบอก
บัดนี้
จังใดให้คืนกันหรือว่าใดโทรบอกกันเด้อค่ะ
บัดนี้เฮาส่งได้ส่ำใด
ส่งนี่มีรถรับส่งให้เด้อค่ะมันคิดระยะทางกิโลละ17 บาทค่ะ
กิโล17 บาท
แม่นค่ะ หรือว่าอยู่ไกลน้องหวานอาจสิส่งฟรีให้ได้ค่ะ จังใดก็คุยกันได้เบิดค่ะ
ต่อจากนี้ไปทุกตัวทุกตัวราคาว่าไปนี่ต่อได้บ่
ต่อได้ค่ะ
ต่อได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องมักตัวเต่าเด้อครับเด้อ
ค่ะ
ครับมาเบิ่งกันตัวแรกครับสีแดงใจวายหัวโล้นๆครับเบอร์หนึ่งพี่น้อง
เบอร์หนึ่งค่ะ
บามันมาหลายเติบความสูงหลายแม่น้องหวาน
ความสูงประมาณ143ค่ะ
โอ้แม่พันธุ์เลยต้นนี่แม่
ค่ะ
อ้าวครับผู้ใดหาบามันได้เป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่ของแม่ไข่ครับ แม่นี่ เขาท่าว่าจะเป็นเล็บแข้งเล็บขาหน้าหลังมือลึงนมโอ้เครื่องดำปื้อๆครับก้นหางไงครับนี่สีแดงข้อออกด่างๆจากหน่อยเนาะ
แม่นค่ะท้องเด้อ
ลำโตหนาลูกพ่อได้เหรอตัวนี้
ตัวนี้เพิ่นบ่มีใบเห็นไหมค่ะเป็นพอ้ซีไว้ค่ะ
โอ อัน
มีแต่ใบแม่นค่ะมีแต่ใบอันหลอดของลูกนะคะตัวลูกในท้อง
ท้องสาวติ โอ้อันนี้บ่นี่ใบลูกบ่
แม่นค่ะ
ทับสี่ใบ
แม่นค่ะ
1 3 3ในท้องเด้อครับพี่น้องนี่ทับไปวันที่23เดือน8 9 10 11 12 4 เดือน ครับแม่นี่ท้องรับประกันอยู่4 เดือนแม่นบ่
3 เดือนกว่า
3ติ
แม่นค่ะ
เอา3 เดือนกว่าเนาะ
ค่ะ
<laughs> กำหนดคลอดเพิ่นละพี่น้องเดือน6มีถุนาเพิ่นละเนาะ เดือนมิถุนาครับคลอดแน่นอนนะเพิ่นเขียนไว้นี่เนาะ
ค่ะ
ราคาน้องหวาน
ราคาเปิดไว้55,000 บาทค่ะ
ครับ55,000พี่น้อง หัวโล้นเด้อนี่โล้นเฮ็ดไว้ให้ธรรมชาติหน่อยเนาะ
หัวโลนค่ะ
ธรรมชาตินี่เนาะ
แม่นค่ะ
โอ้โล้นธรรมชาติงามดิงวดตัวนี้เนาะ เป็นตาอยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกขากะเล็บก็ดีได้พี่น้องเล็บดีได้พี่น้อง บือเรื่องย้อนโอนโตนโอ้มักตาโค่นหางเนี่ยวะโค่นหางไงแท้มันนี่ไฟหางกะงาม พุ่นนะครับโอ้ลวกกล้ามเนื้อออกเป็นมัดเป็นมัดครับ ให้ว่าบามันมาหลายพี่น้องผู้ที่มองหามามันนี่ครับไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่ของแม่หลักครับ
ค่ะ
ไปรุ่นเอาในท้องเป็นเพศเมียหรือเพศผู้แค่นั้นได้พี่น้องเด้อ
ค่ะ
ท้องนี่รับประกันแน่นอนครับ
รับประกันค่ะ
CY133 ครับราคาอีกทีนึงน้องหวาน
ราคาเปิดไว้55,000 บาทค่ะ
นี่
ราคาเปิดไว้ต่อได้เด้อค่ะพี่น้อง
55,000 บาท ราคานี่ต่อได้สุดตัวนะครับต่อจากนี้ไปผมโอ้โหหลังเปเอเลียด
เนียนค่ะ ผู้ใดอยากได้งัวสีนี่มาเบิ่งได้ค่ะ
อ้วน คุยหลังกระดำตัวนี้แม่ คุยหลังกระดำได้พี่น้องคนนะ
ค่ะ
โอ้ขอท่าขอท่าอ้าวนี่เบอร์หนึ่งเนาะ
ค่ะเบอร์หนึ่งค่ะ
ครับไปก็จะพาเบิงเบอร์ที่สองครับ
ค่ะ
ครับพี่น้องว่าเบิงเบอร์สองครับ เบอร์นี้ประเภทเทาโบดโบดเทาเทาเหรอครับเนี่ยเอาพี่น้องครับ ที่มองหางัวเทาโบดหุ่นใหญ่ๆงามๆสูงๆเนี่ย ยาวๆเนี่ย ตัวนี้ก็ท้อง
ท้องค่ะ
ท้องสาวบ่
ท้องสาวค่ะ
ก็พ่อไหน
กับพอสติงเล่ค่ะ
ไม่เงียบพี่น้อง
รับประกันท้องเด้อค่ะ
ตัวนี้รับประกันทองกับสติงเล่ ถ้าไป17พฤศจิกายนครับกำหนดคลอดกันยายน66ครับแม่นี่มีคลิปการตรวจท้องบ่
มีค่ะมีคลิปค่ะ
ครับแม่นี่มี
ตรวจกระสาวค่ะ
คลิปการตรวจท้องยืนยันว่า ได้ตรวจท้องท้องแน่นอน
ค่ะ
พี่น้องไปรุ่นแค่เพศด้วยครับเด้อเพศแม่เพศผู้เท่านั้น
ค่ะ
สูงหลายไปเลยน้องหวาน
สูงมี150บวกค่ะ
สูงจังได้ก็150บวกครับเท่าโบดโบดเท่าครับขอบตาขอบหูหนาขาดำปื้อปื้อครับโบดหลายครับ
แมนค่ะ
ปลายลึงกะโบดเด้อพี่น้องแม่ตัวนี้พุ่นอ่ะ
ลึงกับยังโบด
ครับลูกในท้องนี่รับประกันแดงแน่นอนพอสติงเล่นี่บ่เคยเฮ็ดให้บ่ได้ผิดหวังเรื่องแดงครับพี่น้อง
ค่ะ
อยากได้งัวแดงซื้อแม่นี่เด้อครับเด้อรุ่นแค่เพียดราคาน้องหวาน
ราคานี่เปิดไว้40,000 บาทค่ะ
41,000เพียง
แมนค่ะรับประกันทอง30 วันหรือ1 เดือนนะคะตัวนี้ค่ะ
เล็บครับ เบิ่งเล็บก่อนพุ่นน่ะเล็บอ่ะนมมีติงก่อนน้องหวาน
เรียบดี อดละซองเบิ่งกันเด้อ
ซองเบิ่งก่อนเด้อนี่เมื่อใดผมภารกิจผมนี่ซองเบิ่งนมงัวอย่างเดียว เอาบ่เห็นติงนะเนาะ
ค่ะ
บ่เห็นติงบ่เห็นติงอ่ะข้าพี่น้องผู้เพิ่นตีเนาะ
ค่ะเอามาซองในคลิปอ่ะ
แต่ว่าติงมันก็บ่ส่งผลอีหยังดอกกับการให้ลูกอ่ะ
แมนค่ะ
นะครับพี่น้องผู้ลางคนเพิ่นก็บ่มักงดติง
แมน
เบอร์3เบอร์3อย่าลืมนะพี่น้องเบอร์3 <laughs> สีดำพื้นแดงสีจังซี่ พี่น้องเห็นหลายคนมักเด้พี่น้องหลายคนนำหาซอกหาแต่พันได้พอเอามาพอแล้วครับวันนี้อยู่สปายฟาร์มน้องหวาน
ค่ะ
แม่นี่ท้องเฮือสาว
งัวสาวค่ะงัวสาวพร้อมผสม
เป็นงัวสาวพร้อมผสมนาสีอายุก็น่าจะ
แมนค่ะ
คมแล้วบ่ คมแล้วติ
ค่ะ
โอ้บันทายงามด้วยครับเป็นบันทายลามดีได้ไหมเนี่ยแข้งขาใหญ่ด้วยครับเล็บประเภทจีบมากครับมือเรื่องย้อนโอนโตนครับแม่นี่
เล็บ
นมสีหัวดำปื้อๆ โบดหดนมเด้อครับแม่นี่โอ้เป็นตาให้ลูกงามแท้นี่แม่สูงอยู่ประมาณ103เท่าไหร่น้องหวาน
นี่140บวกได้เลยค่ะ
อ๋อมี140บวก
แม่นค่ะอาจสิถึง145ได้อยู่ค่ะ
น่าจะ145
ค่ะตีจัก140ล่ะค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
พี่น้องมาวัดปุ๊บเห็น143 แม่นบ่
ค่ะ
นี่ครับ น่าจะ115แต่ว่าเห็น142 43เห็นแน่นอนเนาะ
ค่ะ
ราคาครับ
ราคาเปิดไว้34,000 บาทค่ะ
34,000 บาทพันเอาครับ
ค่ะ
ต่อเอาพี่น้องอยากได้โทรมาหาเด้อครับ
34,000 บาทค่ะ
34,000 บาท นี่ครับพุ่นอ่ะ งัวสดเด้อพี่น้องเด้อได้สดไปทับเอาเด้อครับมักพ่อแดงมักมันใส่มันมักเล่ใส่เล่ครับลำตัวมันงามไหมนี่เนาะ
ค่ะบ่หลายค่ะ
เบิ่งโคนหางคนละไม่โคนหางไงครับพี่น้องเครื่องดำปื้อปื้อเด้อเบิ่ง โคนหางมีใหญ่อีหลีบัดนี้ลำหางงามพร้อมเด้อครับตรง
น้ำหางยาง
ลำหางตรงอวบ
ลา
ฝ้อยหางอ้วรั่วโอ้ครับพุ่นอ่ะหันมาด้านนี้แหงงามคักเด้อบาดนี่ ดำๆแดงๆครับนี่พี่น้องเห็นคักบ่นี่ถือแสงแดดพอดีเนาะ
ค่ะ
อ่ะนี่เบอร์3ครับไปเบิ้งเบอร์4ต่อครับ ครับเบอร์4สีขาวเน่าอาดลาดพี่น้องเบอร์4สูงเท่าไรน้องหวานเนี่ย
สูงหลาว่าประมาณ150บวกค่ะ
สูงมี150บวกราคาเปิดไปหลายมันได
ค่ะ ราคาเปิดไว้38ค่ะ
38,000ไม่พี่น้อง
แมนค่ะ
แม่บัก150บวกครับเปิดไว้ 38,000มาเบิ่งเครื่องเบิ่งเข้าเพิ่นครับ
แมนค่ะ
แม่นี่คนหางงามครับสมเนื้อสมโต เล่าหางตรงฝ้อยหางนี่สุดยอด นมเห็นอยู่นี่มีเม็ดกระโพดเม็ดหนึ่งครับตามผมเห็นนะครับเป็นงัวเครื่องอม แม่นี่พาลูกมาจากตัวน้องหวาน
ประมาณ2ตัวค่ะ
พาลูกมาอยู่2ตัว
ค่ะ
เอาตัวที่3ครับพี่น้องไปทับเอาเด้อครับเด้อมักพอใดก็ใส่เอาเนาะ
ค่ะ
นี่ครับ ก็ถือว่าบ้านได้แก่ดอก2ตัวเนาะ
แมนค่ะ
งัวลูก2ลูก3นี่ก็ถือว่านุ่มๆอยู่แล้วครับนี่
แมนค่ะ
โอ้แม่นี่ยาวเด้อพี่น้องยาวเด้อหนังหนาพร้อม เทิงยาวเทิงหนังหนาเบิ่งบือเบิ่งลึงเพิ่นเด้อครับพุ่นอ่ะยอนโอนต้นครับ นมมีเม็ดข้าวโพดผมเห็นอยู่นี่เม็ดนึงเนาะ นี่ป๊าด ลึงเพิ่นโบดตัวนี่แหม
ค่ะ
ขามีจุดดำเนาะ
ค่ะ
เครื่องอมพี่น้องเป็นตาให้ลูกแดงอยู่ดอกนี่ ราคาอีกทีนึง
ราคา38,000 บาทค่ะ
นี่พี่น้องอ่ะ
ต่อได้เด้อค่ะราคานี้
ราคาโมนี่บ่อนเอาดอก
แม่นค่ะ
ราคาคุยกัน
ค่ะ
ครับไปเบิ้งตัวต่อไปครับ
ค่ะ
ครับเบอร์ที่5ครับ
ค่ะ
เป็นงัวพาลูกบ่น้อง
งัวพานลูกค่ะเป็นงัวทองเนอะค่ะ
โอ้ท้องจักเดือนนี่
ท้อง6 เดือนค่ะในท้อง้ลูกที่สองค่ะ
โอ ท้องลูกที่2พี่น้องท้อง6 เดือน
ค่ะ
ลูกที่2ท้องแก่ๆเลยเนาะ
ค่ะ
นี่ครับโอ้นมทรงรวงดี ครับราคา
ราคาเปิดไว้40,000 บาทค่ะ
40,000เพียง
แม่นค่ะ
อ่ะครับพี่น้องตัวนี้40,000เพียงๆนะครับเด้อ นี่คือเบอร์ที่
เบอร์ที่ห้า
5นะครับเนาะสูงเท่าไหร่นอนอยู่เนาะ
ค่ะ สูงมี140บวกค่ะ
สูง140บวกแน่นอน
แม่นค่ะ
นี่ครับ
อาจจะสูง
เป็นงัวเครื่องอมครับ
145ได้ค่ะ
ค้นหางพอดีพอดีลำหางตรงนมดีได้ไหมนี่เห็นชัดๆเลยสภาพเล็บอ้าวคอดำครับเล็บคอดำเล็บดีไม่มีเปื่อยไม่มีบาดเนาะ
ค่ะ
นี่ครับ เบอร์หาที่เพียงเด้อราคานี่นะครับ ครับมาเบิ่งเบอร์ที่6ครับ
ค่ะ
เป็นงัวสีขาวคือกันเนาะ
ค่ะ
เบอร์6นี่งัวสาวบ่
งัวทองค่ะทองที่สอง
โอ้ตัวนี้ก็เป็นงัวท้อง
ค่ะ
ท้องลูกที่
ทองที่สองค่ะ
ลูกที่สอง
แม่นค่ะ
อันนี้ท้องก็พอได้หน่อยเนาะ
ผสมหลอดค่ะ แต่ว่าเพิ่นเบ้าหลอดให้หนูไหมค่ะ
ผสมหลอด
ลูกตัวแรกเพิ่นขายไปว่าหาเดือนนี่เพิ่นขายได้30,000กว่าค่ะ ลูกแม่ลูกงาม
ตัวนี้บ่
แม่นค่ะบ่ได้ถ่ายรูปไว้เสียดายค่ะ
โอ้บัดโทแสดงว่าให้ลูกเก่ง
ให้ลูกเก่งค่ะหูจากความพร้อมเลยค่ะ
มือลึงเล็บหางโอ้เครื่องอมเนาะเอาราคาน้องหวาน
ราคานี่เปิดไว้40,000เพียงๆค่ะ
40,000เพียงๆความสูง
ความสูงนี่ประมาณ
40เท่าไหร่
มี140
40บวกเนาะ
แม่นค่ะ
เห็น140บวกครับ
จัก140แล้วเนาะค่ะ
มาเบิงโคนหางโอ้มันนี่โคนหางอวบดีด้วยนี่แม่ โคนหางสวยไฟหางสวยด้วยครับ เด้อเอาสภาพเล็บ สภาพเล็บกับเล็บดีบ่มีสีบ่มีเพิ่งนุ่มชัดเจนมือลึงเงาอาดลาดข้อย่นย่นครับนี่ แม่พันธุ์แม่บอกด้วยครับเด้อ
ค่ะ
ครับเบอร์ที่7ครับพี่น้อง เป็นงัวแม่แยกลูกโค้งสางไงเงาๆพาลูกมาจากตัวน้องหวาน
ประมาณหนึ่งโตค่ะ
พันลูกมาน่าจะหนึ่งโตเอานมเห็นชัดเจน
ค่ะมีอันคือแม่ขาวโพดไหมคะอยู่ฝั่งนี้เนี่ย
นมอ่ะ
แม่นค่ะ
นมมีเม็ดกระโพดนี่ครับฟังทั้งพื้นเออ
ลูกเพิ่นแยกใบนี่เป็นสีแดงเด้อค่ะ แดงผูแดงแดงเลย
ลูกแยกไปนี่เป็นตัวผู้
แม่นค่ะ
ตัวแดงแดงสีแดง
แม่นค่ะ
เป็นงัวเครื่องอมเนาะหางสวยอ่ะครับ ราคาครับแม่นี่
ราคาเปิดไว้33,000 บาทค่ะ
33,000 บาทอ่ะพี่น้องมาย้อนแสงนะครับนะผมยางมาฟังพี่ก่อน นี่ครับ33,000ราคาบ่เอาครับราคาให้พี่น้องต่อเอา ผู้มักอยากได้ส่งนี่เบอร์นี้ด้วยครับ เด้อ
ค่ะ
ลูกแรกเป็นลูกผู้
ค่ะ
ตัวที่สองนี่ความเป็นไปได้น่าสิตัวแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ถ้าสลับกันนี่ก็คือตัวแม่แหละพี่น้องนี่นี่ครับราคานี่แหละครับ เล็บดีคอดีด้วยครับเด้อแม่นี่ลำตัวยาวโครงสร้างใหญ่เติบเนาะ
ค่ะ
ครับมาเบิ่งกันเบอร์8ครับพี่น้องหัวหลุนนี่นี่
ว่าอยากลูกค่ะตอนนี้
โอ้ตัวนี้แยกลูกมา
ค่ะ
มันคือท้องแท้แต่นม
เพิ่เลี้ยงดีค่ะคองนี้เพิ่นเลี้ยงดี
นมคือเป็นขัดๆอยู่อยากมาใหม่ๆบ่
แม่นค่ะอยากไม่กันค่ะมาขอเดียวกันก็โตหันเลยค่ะ
โอ้เขายาวๆเนี่ย
แม่นค่ะ
เอาพอดูกันนะครับอีหัวหลุนกับพี่เขายาวอันนี้สีนวลเนาะ
แม่น
แม่นี่เป็นงัวทองสร้างอ่างดีโพนงามครับหัวลุ่นๆครับแข้งขาเรียบดีความสูงประมาณ142ประมาณนี้เนาะ
แม่นค่ะ
42 40เป็นไรพี่น้อง
มี140เห็นค่ะตอนนี้
เอา40เห็นเนาะพี่น้องเนาะ
40บวกแน่นอนค่ะ
ครับพาลูกมาหนึ่งตัว
โตค่ะ
ราคาครับ
ราคาเปิดไว้33,000 บาทค่ะ
33,000 บาทหัวหลุนปากไงด้วยครับเด้อขอบตาดำขอบหัวบ่ดำหน้าขาบ่ดำเล็บกีบเล็บดีแม่นี่เกีบเล็บดีดีงามงามเบิ่งด้านนี้นะครับพุ่นอ่ะโพนบักคักนะครับไม่ได้เป็นโพนอ่างๆเนาะ
โคน
ฝ้อยหางสวยครับพอเรียบร้อย นี่เครื่องอมๆนะครับพี่น้อง ราคา
ราคา33,000 บาท
นี่ครับราคานี่ได้อพี่น้องเด้อเบิ่งด้านพี่ย้อนเสียงนะครับเนาะเบิ่งด้านทางมันบ่ย้อนเสียงครับนี่ครับเนี่ย ครับมาเบิ่งอีกแม่หนึงนะครับเนาะ
ค่ะ
เป็นงัวโครงสร้างดีสีขาวนวลๆครับหน้าต้นตูนนุ่นๆครับพี่น้อง แม่นี่ลำตัวยาวสูงพร้อมเป็นงัวพาลูกมาหนึ่งโต
ค่ะ
เห็นนมอยู่หนึ่งหัวหนึ่งติง
ค่ะ
อันนี้ว่าแม่นเม็ดกระโพดนะครับเป็นติงเลยเนาะ นี่ครับแล้วค่อยก็ว่าหาหัว นี่ครับแม่นี่ โคตรหางสวยพอดีเครื่องอมลำหาง เอาหางยาวครับไฟหาง ดีลำตัวยาวสีขาวนวลบือลึงครับย้อนโดนต้นเป็นตาให้ลูกงามจะได้แม่นี่เนาะ
ค่ะ
หนานุ่นตุนสวดดีดีแม่นี่ราคาเปิดไปหลายแม่น้องหวาน
เปิดไว้33,000 บาทค่ะ
33,000 บาทนี่สูงน่าจะ145บวก
มีค่ะมี145บวกค่ะ
แม่นี่145บวกครับลำตัวยาวหนังหนาดี ผู้มาก็ไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกมันละครับ ทุนบ่หลาย เงินบ่หลายคือหมูเพิ่นอยากได้งัวแดงบ่ได้กะ เอาแม่นี่ไปทับเอาแดงแดงเอาพ่อแดงทับเอาเนาะ
ค่ะ ค่ะราคาบอค่ะ
หมูขาวๆให้ลูกแดงๆกับบ่อึดบ่อยากนะพี่น้องเนาะ
แมนค่ะราคาก็สูง
นี่ครับ แม่นี่มันได้โครงสร้างเงา ราคามันต่ำละพี่น้อง นี่ครับ ครับพี่น้องครับเบอร์10ครับ สีเทาเทา ขอบตาดำขอบหูบ่ดำหลังหูดำหน้าขาดำครับหน้าดำครับ บือลึงเห็นชัดเจนย้อนโอนต้นพี่น้องสูงน่าจะ140มีเนาะ
มีค่ะมี140บวกค่ะ
ความสูงน่าจะอยู่140แหละพี่น้องพาลูกมาจากตัวแล้วน้องหวาน
ถ้าลูกหนึ่งโตค่ะ
พาลูกหนึ่งตัวเอายืนดีแข้งขาดีด้วยครับเด้อแม่นี่ พนๆเนี่ยจักหน่อยเนาะเครื่องดำครับบาดนี่พุ่นนะ เครื่องดำปื้อๆได้ไหมนี่โคนหางพอดีบ่ได้อวบคัก
ค่ะ
ฝ้อยหางอูรั่วครับนี่ฝ้อยหางอามฝ้อยหางงามเล็บเด้อครับเด้อหน้าขามีดำได้พี่น้องพุ่นนะ เชื่องเชื่องคุณๆเนาะแม่นี่เนาะ
ค่ะ
เอาครับติดบทมาพอสมควร ครับ หรือว่าเท่าบทนี่แหละพี่น้อง ราคาครับ
ราคาเปิดไว้32,000 บาทค่ะ
32,000 บาทครับ
ค่ะ
โอ้เป็นตาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อแม่นี่บรรทายลามดีดี ลูกออกมาครับ แดงแน่นอนครับพอลอยๆเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ไม่ค่อยบ่เสียเวลาเขาเลี้ยงเนาะ
จ้ะ
ลูกออกมาก็ได้ราคางามๆ
แม่ก็อ้างทองดีค่ะ
อ่างดีทองดีโพนดี นี่ครับ ตอนนี้ก็สิตะเว้นก็สิตกดินแล้วพี่น้อง ใต้ตอนแรกก็สิย้อนๆแสงแน่เนาะ
ค่ะ
เบิ่งได้ด้านเดียวนี่แหละครับนี่ ถ้าพี่น้องย่างอ้อมเบิ่งนี่เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เห็นเรามากจากได้ก็โทรมาถามหาน้องหวานนี่โทรมาต่อน้องหวานนี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับเบอร์11ครับ ผู้ทุนหน่อยเงินบ่หลายครับจะได้งัวสาวน้อยไปคุณไปเลี้ยง พร้อมทับ แม่นี่หัวหลุนครับ พอมันมีเขานี่ครับเนี่ย อันนี้เป็นหลุนห้อยแตงไว้ที่จังไดนี่
หลุนธรรมชาติ หลุนธรรมชาติเลยค่ะ
เป็นธรรมชาติเลยติ
แม่นค่ะเบิ่งแล้วก็ยังหลุนธรรมชาติ
แม่นี่น่าจะ135บวกเนาะ
ค่ะ
แผ่นหลังกว้างครับ อายุกะสิปี กว่าๆหรือมั้ง
แม่นค่ะปีกว่าค่ะ ปีหน่อยๆค่ะ
ซื้อไปบ่เกินลงหน้าหรอกเนาะ น่าสิขึ้น แข้งขาเล็บปือเรื่องโอ้ย้อนโอนต้นเท่ากันได้ครับเครื่องแดงแดงครับงัวเครื่องแดงแดง แม่สาวนี่ราคาเปิดไปแล้วแม่น้องวัน
เปิดไว้25,000 บาทค่ะ
เปิดไว้ให้พี่น้องต่อเอาครับ
ค่ะ
20,000ก็บีก5,000
ค่ะ
เอา พี่น้องเห็นแล้วขันมักเด้อครับเด้อนี่พูดละ ถักมา นมเบิ่งเห็นอยู่นี่ครับสีหัว บ่มีเม็ดข้าวโพดบ่มีติ่งเนาะครับแม่นี่เนาะ
ค่ะ
เป็นหนังหนาๆจักหน่อยนะครับแม่นี่เป็นคนหนังหนา
หนังหนาค่ะ
ครับเบอร์12ครับสีแดงๆพื้นนวลๆหลังแดงจะครึ่งแม่นี่ เลิกเด้อครับบัดนี้แม่นี่ได้หนาได้หัวโล้นเนาะ
ค่ะ
อายุก็สิประมาณปี 4-5 เดือนนะมั้งนี่เนาะ
แม่นค่ะ เลี้ยงไปจักหน่อยค่ะแล้วก็ได้ทับ
โอ้งามเลยเนี่ยตัวนี้ หนังหนาเลยพี่น้อง เป็นตาให้ลูกแดงจึงครึ่งดีได้ไหมเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าหางบ่เลิกคือหมูเนาะ โค่นหางกว้าง โค่นหางไงครับบันท้ายลามโคนเลิก หนังหนา ขาดี แต่ไฟหางอยู่ เครื่องแข้งครับนั่นบ่ฮอดขนมสนน้อย บ่ฮอดสนน้องน้ำมูเนาะ เอานมอยู่นี่เห็นนี่ชัดเจน เห็นสีหัวสีเต้าอยู่ บ่มีติงราคาเปิดไว้หลายแม่นวัน
ราคาเปิดไว้28,500 บาทค่ะ
28,500 บาทครับพี่น้องเห็นมักก็โทรมาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่
ค่ะ
เป็นตาเอาไปเป็นแม่พันธุ์ดอก
ว่าโลน
งัวมูลสาวๆสำนีเนาะ
ว่าโลนน่ะสิโลนธรรมชาติค่ะ
สีบ่มันให้แต่งดอกโลนธรรมชาติล่ะ เล่าตัวดีเติบด้วยครับแม่นี่โพนดีเติบเด้อพี่น้องพุ่นน่ะเครื่องเพชรก็สวยเด้แม่นี่ เล่าตัวเราขิ้งดีเติบ เบอร์13อันนี้ก็หัวเขาพอที่ปีตัวนี้
แม่นค่ะ
อันนี้เล่ได้ครับพี่น้องบ่เนี่ย ติดเล่เนาะ
ค่ะเล่บามัน
ติดเล่ติดมันมาครับพามันพาเล่มาเด้อครับเด้อมันกับเล่ผสมกันมานี่ละได้ตัวนี้ละ ลำตัวเงาครับหลังตรงเติบเล่เล่มาพอสมควรครึ่งหนึ่งตัวครึ่งก่อนเนาะ นี่ครับปากกระเหยียบสีแดงคนละแต่ว่าคอดำขาใหญ่ด้วยตัวนี้ครับนี่ แข้งขาใหญ่ยืนตรงดีลำตัวเงาเบือลึงเห็นชัดเจน บันท้ายลำลามครับมาเบิ่งโค่นหางอวบครับนี่
เครื่องดำ
โค่นหางใหญ่เครื่องดำ
เครื่องดำค่ะ
แต่ฝ้อยหางบอดกนี่ครับแม่นี่ ฝ้อยหางบอดกแต่ได้หนังหนา
ค่ะหนังหนาลำตัวยาว
หนังหนาลำโตยาวครับ ราคาเปิดให้พี่น้องไปเลี้ยง
ราคาเปิดไว้28,000 บาทค่ะเป็นสาวพร้อมผสมนะคะ
28,000ครับยาวๆ
ค่ะ
โอ้เล่กับมันผสมกันมาบ่ต้องห่วงเลยครับเด้อ แบบยาวๆแบบนี้เอาพี่น้องเห็นมักอยากได้ครับเล่มันผสมกันมานี่ ทับโตต่อไป มักเล่ใส่เล่มักกัดใส่กัดมักมันใส่มัน
จ้ะ
รับรองว่า งามแน่นอน เบอร์14ครับ
ค่ะ
โอ้แม่นี่ พันอยากลูกไม่อยู่ตัวนี้
นี่แหละค่ะลูกเพื่อนพันธุ์ที่ไม่ได้แยกค่ะเป็นแม่ลูกค่ะ
ใส่ เตี้ย เมื่อแม่ลูกเตี้ย
แม่ค่ะมาเปิดให้อีกรอบค่ะเพราะว่าแม่นี่ผสมไปวันที่15
โอ้
ธันวาคมนี่ค่ะ
โอ้ ว่านสิ
แม่นค่ะมันเพื่อนขึ้นกันเลยทับไปให้ค่ะ
โอ้แม่นี่ขึ้นเราทับเลยครับบานเนี่ย
ค่ะทับให้ค่ะ
นี่ครับทับเมื่อวานนี่ครับผมทายวันที่16เลขออกมีคนถือเลขป่ะเนาะผมบ่ถือ <laughs> ที่เลขบ่ถือจังหวัดพี่น้องเอ้ยอยากย้อนอยากได้เนาะ นี่ย่าน ก็บ่หลาบคือเก่าหั่นล่ะย่านอย่างเดียวจะมืออันเลขแล้วนี่ <laughs> เอาแม่ลูกครับมันขึ้นเราน้องหวานทับไปให้เลย
แม่นค่ะตัวนี้ทับ
นี่ทับสติงเล่ไปด้วยครับพูดอ่ะแม่ ลูกแดงจึงคืนได้เครื่องอมเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
ลูกสาวเพิ่นตัวนี้ลูกตัวใด
ลูกประมาณตัวที่3ค่ะ
ฮะ
ประมาณตัวที่3ค่ะ
ประมาณตัวที่ 3ตัวนี้ท้องน่าจะตัวที่4
แม่นค่ะ ค่ะแต่อันนี้บันบ่ได้รับประกันเด้อค่ะแค่บอกเพิ่นว่าเฮาทับไว้ให้ค่ะ
ถ้าไปให้
แม่นค่ะ
บ่หันว่าติดบ่ติดได้อพี่น้อง
แม่นค่ะ
คันแม่มันติดตัวที่4 สติงเล่
ล้อผ่านรอบค่ะ เพราะว่าเพิ่งผสมเมื่อวานค่ะ
ผสมในมือนึงเลยครับผมทายอยู่นี่พี่น้องเบิ่งอะมือที่2 <laughs> เอาไม่นี่การส่งลูกกับไข่แน่เติบครับบรรทายหนาๆลำๆออกสีแดงนี่ครับแม่เพิ่นสีขาวจันพานนี่น่ะอันนี้ลูกเทพบ้านมันบ่
ค่ะ แม่นค่ะอัน
นี่ครับลูกเทพบ้านค้นหางใหญ่ๆโอ้ยถ้าเบิ่งลูกหลอดได้ครับเด้อบัดเนี่ย
เพราะว่าลูกตัวต่อไปหนูทับหลอดไว้ให้ถ้าเบิ่งลูกหลอดเพิ่นเด้อบัดนี้ <laughs>
พี่น้องเอาไปเบิ่งลูกหลอดครับพุ่นน่ะพุ่นน่ะแหม
ลูกนางฟ้าก็งามแล้ว
งามเติบของเพิ่นอยู่ เนาะ
ค่ะ
พุ่นน่ะ หนาอูรัวเด้ เครื่องอมคือแม่
ค่ะ
แม่ลูกนี่น้องหวาน ราคาเปิดไว้
ราคานี่เอาหม่องเอาเลยซะค่ะเพราะว่าเขาทับทุนเท่ากับเพิ่มเนาะค่ะถ้าแม่นเพิ่นสิเอานุบเอา50,000ซ้ำเก่าค่ะ
50,000ซ้ำเก่า
แม่นค่ะค่าส่งเขาคุยกันเด้อค่ะค่าส่งคุยกันค่ะ
ค่าส่งออกใส่กันเอาพี่น้อง
เอาหมองเอาเลยเด้อค่ะตัวนี้เพราะมันเพิ่มทุนทับให้
เพิ่มทุนทับ
แม่นค่ะ
พูดไหม แม่นี่เป็นการให้ลูกนี่เขาทานด้วยเนาะ
เขาท่าค่ะลูกลูกเด็กปีต่อปีเลยค่ะพ่อ
เขาทานลูกงาม ไปเบิ่งสติงเล่ด้วยครับจักสิเป็นตัวแม่จักสิเป็นตัวผู้
ค่ะ
ถามมันสลับกันเป็นตัวผู้คันให้แม่ก็เป็นตัวแม่
ค่ะ
พูดอะแข้งขาแม่เพิ่นดีด้วยครับแข้งขาลูกก็ดีเพิ่นน่ะยืนตรงดีด้วยเพิ่นน่ะ
ดีค่ะ แม่นี่ความสูงประมาณ145ได้ค่ะ
เล็บดี แม่สูงอยู่145มี
ค่ะ
เบิ่งควบยนต์เพิ่นพุ่นน่ะ การยกการเชิดโอ้เขาทางของไหนตัวนี้เนาะ ราคา50,000เด้อพี่น้องเด้อครับ ต่อเอาครับต่อเอา คุยกันเรื่องค่าหลอกค่ารถไปนี่เนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ยหลังเปเลียนนอกตั้งจอกอนะของไหนตัวนี้เนาะ
ค่ะ
บรรทายลำ
ลูกนี่ประมาณ3 เดือนกว่าได้ค่ะลูก
ลูก3 เดือนก็พอดีเนาะทับ
แม่น
ก็ถือว่าบ่ห่างบ่ทีพอดีพอดีเนาะ
ค่ะพอดีค่ะถือว่าพอดีเลยค่ะ
ลำตัวแม่ก็สวยเด้อครับลำตัวแม่ก็งาม เบอร์ที่ 15อ้าวบัดนี้ครับ สีพิมพ์นิยม สีจังสีพี่น้องน้ำหา คนมาคนชอบ พี่น้องครับหาบ้านพ่อครับมื้อนี้มาพอแล้วครับ เยี่ยมโตดี การยืนงามหน้ายกท้ายยกนะครับ เด้อแม่นี่นอกตั้งโจโก้ มาเบิ่งแข้งเบิ่งขาครับเอาเล็บประเภทเล็บมาหมดแล้วพี่น้องนี่ การเดินการเหินการย่างครับบ่มีทกบ่มีถื่นบ่มีถอนโค่นหางไงอวบครับเครื่องดำปื้อปื้อ พูดนะครับ ยืนงามได้แม่นี่ ราคาน้องหวาน
ราคาเปิดไว้40,000ค่ะ เป็นงัวสาวไหวพร้อมผสมค่ะ
40,000ครับ
ค่ะ
งัวแม่นี่เป็นงัวสาวพร้อมผสม
ค่ะ
มาเบิ่งหน้าครับพุ่นน่ะ หน้านุ่นตูนพอดีครับบ่สวดบ่ตูนคักปานใด ถือว่าหน้า สมัยใหม่อยู่
ค่ะ
ขอบตาขอบหูดำครับบ่ต้องห่วงเรื่องเครื่องบดนี่ครับ ติดมาหลาย นี่พี่น้อง มามื้อนี้ก็ถ่ายแสงหมดพอดี
แสงเบิดค่ะสติ
เป็นจังไดเนาะพี่น้องแสงสีเสียง <laughs> ก็เป็นไม่เด้อครับ ประเภทผมนี่ คนเปียงไหม คนเปลืองไหม
เบิด
สั่งมาแล้ว
20,000
สั่งมาแล้วสองชุดอยู่นี่สั่งยังมันมาฮอด
สั่ง เห็นมาย่ำใดเห็นว่าสั่งไว้เนาะ
สั่งเซนเซอรี่มีอีก สั่งอะแดปเตอร์มีอีก ไปจะแปลงอีกแก้วซะโอ้ ผมใส่ไม่เพียงที่สุดเลยพี่น้อง เพื่อความบันเทิงพี่น้องนี่แหละครับ เพื่อความสะดวกสบาย คันเสียงบ่มีมันก็บ่เป็นตาเบิ่งเนาะ
ค่ะ
คันภาพบ่มีมีเสียงก็มันก็ฮู้อยู่ในราคาบ่ล่ะ
ค่ะ
ว่าตัวนี้เห็นพ่อบ่คักบันไดก็ มีเสียงก็มีราคาแต่ผมขึ้นเบอร์ให้อยู่ดอกพี่น้อง อันนี้ต้นสุดท้ายบ่
แม่นค่ะเบอร์สุดท้ายค่ะ
15เบอร์บ่มื้อนี้
แม่นค่ะ อันใดภาพบ่ชัดหรือว่าจังใดสามารถ add ไลน์มาถามรายละเอียดได้เด้อค่ะ ไลน์กับ ID 0800531985 ค่ะ ของน้องหวานค่ะ ID ไลน์
ID ไลน์นี่
แม่นค่ะ
หน้าเพจหน้าเฟซหน้าหยัง
เฟซนี่เฟซชื่ออัญชลีพรพรรษาเป็นภาษาไทยค่ะ
ครับ พี่น้องสามารถเข้าไปติดตามได้ทันได้
ค่ะ
ครับสุดท้ายท้ายสุด กับพ่อพี่น้องคลิปใหม่คลิปต่อไปเนาะ
ค่ะ
คลิปนี้อนันต์ออนทัวร์สปายฟาร์มน้องหวานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ